เต๋า ตำรวจในประเทศนี้บันทึกเหตุการณ์เรื่องนี้ว่ายังไงนะ
พวกนั้นบอกว่ามีโรคจิตออกอาละวาดนะ <laughs> น่าขำดีนะ
เอาจริงเด็ จะดูยังไงเนี่ย มันก็เกิดจากการต่อสู้ของพวกที่มีพลังชัดๆเลยนะ
นั่นสินะ เดี๋ยวฉันลองค้นลึกกว่านี้ดูหน่อยก็ได้นะ อีกอย่างฉันได้รายงานจากเจ๊กับมารีที่ส่งให้ยูเนียนแล้วด้วยล่ะ พวกนั้นบอกว่าถูกส่งมาที่นี่เพื่อมาเอาโลงศพ แล้วก็เจอ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับ เอ็ม ยี่สิบสี่ ที่ประเทศนี้ ตัวทดลองที่ถูกส่งมาก่อนหน้าพวกเขาน่ะ ตอนนั้น เอ็ม ยี่สิบสี่ ก็สร้างผู้ติดเชื้อขึ้นมาคนหนึ่งด้วยนะ
แล้วยูเนียนก็เลยโทษเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่กับเจ้าตัวที่ติดเชื้อนั่นใช่ไหมล่ะ
ถูกต้องเลยล่ะ แต่เจ๊กับมารีไม่ได้รายงานเรื่องนั้น อาจจะยังตามหาโลงศพอยู่ก็ได้ แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กับ เอ็ม ยี่สิบสี่ เนี่ยก็ไม่รู้อยู่ไหนตอนนี้นะ
ถ้ายังไม่มีการยืนยันแล้วก็ก็สันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าพวกนั้นอาจจะยังมีชีวิตอยู่นะ ถ้าพวกนายเจอใครคนใดคนหนึ่งแล้วก็จับตัวมานี่ซะ ส่วนเต๋าหาข้อมูลต่อไป
ฮะ ไม่สนกินต่อ
อารมณ์เสียอะไรอีกแล้ว